Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā manussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ Bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi.
ต่อไปเปิดเป็นหน้า 79 79 แผ่เมตตาพร้อมกันนะ ตั้งใจแผ่เมตตาพร้อมกัน Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าเป็นสุข Niddukkho homi. ขออย่าได้มีทุกข์ Avero homi. ขออย่าได้มีเวร Abyāpajjho homi. ขออย่าได้มีความเดือดร้อน Anīgho homi. ขออย่าได้มีความลำบาก Sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้มีความสุขบริหารตนเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. สัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด Sabbe pāṇā sukhitā hontu. สัตว์มีชีวิตทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด Sabbe bhūtā sukhitā hontu. ทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด Sabbe puggalā sukhitā hontu. บุคคลทั้งปวงจงเป็นสุขเถิด Sabbe attabhāvapariyāpannā sukhitā hontu. ผู้นับเนื่องในอัตภาพปวงจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศตะวันออกจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศอาคเนย์เป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศทักษิณสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศหรดีจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศตะวันตกจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศพายัพเป็นสุขเถิด ทั้งปวงในทิศอุดรจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศอีสานจงเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องบนเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งปวงในทิศเบื้องต่ำเป็นสุขเถิด สัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุด ไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ในบัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำก่อนแล้ว บุญใดที่ข้าพเจ้าทำไว้แล้วในบัดนี้ เพราะบุญนั้นและการแผ่อุทิศบุญนั้น ขอให้ข้าพเจ้าแจ้งซึ่งโลกุตตรธรรมในทันที สาธุ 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 เราได้ทำวัตรเช้าสวดมนต์เสร็จแล้ว จากนี้ไปนั่งสมาธิ ทำใจให้สงบสบาย เอาสติคุมจิตกำหนดที่กายเรา หายใจเข้าไปก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกสั้นก็รู้ เพื่อฝึกสติ ฝึกจิตของเราให้อยู่กับตัวเอง ไม่ให้ความโลภ ความโกรธ ความหลงเข้ามาครอบงำจิตใจเรา นั่นเป็นอุบายที่จะทำให้จิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์แจ่มใส เมื่อกี้ได้ฟังโฆษกบอกว่ามีจระเข้ตะขาบ แล้วก็อันนั้นก็คือทุกอย่างนี่แหละ คือความโลภความโกรธความหลงรวมลงมาในตรงนี้ งั้นเรามาฝึกจิตเราเพื่อจะให้จิตของเรานี้ไม่โดนกิเลสความโลภความโกรธความหลงเข้ามาครอบงำ ทำใจให้สบายสบาย กำหนดสภาวะที่มันเข้ามา ได้ยินก็รู้ว่าได้ยิน คิดก็รู้ว่าคิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมา เป็นอารมณ์ของกรรมฐานทั้งนั้น งั้นเวลาเรานั่งไปก็ทำให้ใจสงบ ปล่อยใจให้ว่างๆโล่งๆ วันนี้เรามาทำบุญทอดถวายผ้าพระกฐินมาทาน ทำใจสบาย ถ้าเราคิดออกไปนอกจิตใจเรากลายไปความโลภความโกรธความหลงก็จะเข้ามาครอบงำ มีนิทานอยู่เรื่องหนึ่ง มีนิทานวันนี้จะเล่านิทานเรื่องหนึ่งให้ฟัง นิทานเรื่องพระนายพรานชื่อว่า โกกะ นายพรานคนนี้ก็ วันหนึ่งเข้าไปป่าล่าสัตว์ ไปพร้อมกับสุนัขของเขาเป็นฝูงแหละสุนัข นักล่าทั้งหลายก็ไปเจอพระรูปหนึ่ง กำลังเดินธุดงค์ไป เดินไปเจอปุ๊บโอ้วันนี้สงสัยสวยแน่เราเจอพระเจอกาลกิณีเข้า สงสัยไม่ได้อะไรสักอย่าง วันนี้ ความคิดเกิดขึ้นมาในใจความโลภความโกรธความหลงก็เกิดขึ้นมาในใจ ไปทั้งวันก็ไปล่าสัตว์ทั้งวัน ไม่ได้อะไรสักอย่างไม่ได้สักอย่าง ก็เลยกลับมามือเปล่า กลับมามาเจอพระ รูปเดิมอีกเอ้า ที่โกรธความโกรธความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตใจ ทั้งที่พระนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพระไม่ได้โกรธไม่ได้โลภไม่อะไรท่านก็ปฏิบัติธรรมของท่านไปเดินธุดงค์ไปนั่งปฏิบัติไป แต่นายพรานโกกะนี่ก็โกรธพระว่าตัวซวย แบบมานี่ ก็เลย ไอ้ บอกสุนัขบอกหมาของตัวเองนี่ไล่กัดพระ พอเจ้าของบอกปุ๊บหมาเป็นหมาพรานหมาล่าเนื้อ พอไล่พระ ได้กัดพระพระก็วิ่งขึ้นต้นไม้ สู้ไม่ไหวก็วิ่งขึ้นต้นไม้ ขึ้นไป คือขึ้นไปอยู่บน กิ่งไม้ ทีนี้นายพรานโกกานี่ก็เอาลูกศรนี่แทงเท้า ของพระ พอแทงปุ๊บ พอแทงข้างนี้ท่านก็เอาข้างนี้ ยกดึงขึ้นแล้วก็อีกข้างหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาพอดีผ้าจีวรหลุดลง ผ้าจีวรมันก็ห่มไว้ทำหลบลูกศรแทงเท้า หล่นลงมาคลุมหัว นายพรานโกกะสุนัขก็เห็น ผ้าจีวรคลุมปุ๊บก็กัด ลุมไปกัดเจ้านายของตัวเองตาย ไอ้นี่ กัดตัวเจ้านายตัวเองตาย นี่ก็คือ ความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้นมา ไปประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ ประทุษร้ายตนผลกรรมนั้นก็ต้องมาตกอยู่ใน มาเข้ามาหาตนฉันใด เหมือนกันกับเวลาเรา โปรยฝุ่นนี่ พอลมมันพัดมามันก็ ฝุ่นก็ตีกลับมาหาเราเหมือนเดิม นี่ก็คือความโกรธ ความโลภ ความโกรธ ความหลง โกรธกับคนอื่น ที่ท่านไม่โกรธไม่อะไร พระท่านก็ปฏิบัติธรรมของท่านไป สุดท้ายนี่ เราว่าพระก็เดือดร้อน โอ้ เข้าไปหาพระพุทธเจ้า ศีลของข้าพระองค์นี่ยังอยู่ไหม ยังบริสุทธิ์อยู่ไหม พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ศีลยังบริสุทธิ์อยู่ สมณะสารูปของแกก็ยังอยู่อยู่ เพราะว่าอะไร ไม่ได้มีเจตนา มา ไม่มีเจตนา ก็เลยเล่านำอดีตนิทานมา บุพกรรมของนายพรานโกกะมา ไม่ใช่แต่ปัจจุบันนี้เท่านั้นนะ ที่เขาทำร้ายบุคคลอื่น บุญกรรมก็มา บุญกรรมก็ย้อนกลับมาทำร้าย แม้แต่ชาติก่อนนะครับ นายโกพรานโกกานี่ก็เป็นหมอ ทีนี้ไม่มีคนไข้ ไม่มีคนไข้มารักษา ก็ไม่มีอาหาร ไม่มีสิ่งต่างๆ อำนวยความสะดวกต่างๆ มาเสร็จแล้วก็เลยคิดมันมึงเห็นเด็ก เห็นเด็กเพราะว่า โอ้ เราจะหลอกเด็กพวกนี้ ก็เลยเอางูนี่เข้าไปในโพรงไม้ ก็บอกเด็กว่า เออ เนี่ยมีนกอยู่ข้างในนั่นนะ พวกเธอไปจับเอาเลย พอเด็กเข้าไป ไปจับ ไปโดนคองู จับคองูได้ เราก็ โอ้ มันไม่ใช่นก มันเป็นงู เหวี่ยงไปใส่หมอ กัดหมอตายในฉันใด นี่พระพุทธเจ้าก็บอกว่า นี่แหละ ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว อันนี้ก็คือเป็นความโลภ ความโกรธ ความหลงเข้ากับบรรยากาศกับมีตะขาบ มีตะขาบ จระเข้ อะไร น้ำพองนี้ก็คือว่าความมีเต่า มีอะไรรักษาพวกนี้ เป็นท่านนำมาติดไว้เพื่อเป็นคติธรรมสอนใจ ในโอกาสสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกๆ ท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐินในวันนี้ จากนี้ไปก็เป็นโอกาสที่สมควร เราก็จะได้ทำพิธีสวดพระเจริญพุทธมนต์ฉลององค์พระกฐิน เพราะว่าเมื่อวานนี้เรายังไม่ได้ฉลอง วันนี้พระเจริญพุทธมนต์ฉลององค์พระกฐิน จากนี้ไปก็จะเป็นการทำพิธี